This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. Eight Minute History.
เวลาที่เราดูเรื่องของความเสมอภาคและเสรีภาพของคนอเมริกันนะครับเราก็จะนึกถึงวลีนี้อยู่เสมอๆเลยว่าคนทุกคนนั้นถูกสร้างขึ้นมาให้เท่าเทียมกัน All men are created equal ซึ่งวลีนี้ครับเป็นหนึ่งในวลีที่ใช้ในการประกาศนะครับอิสรภาพของสหรัฐอเมริกาจากจักรวรรดิ British Empire วลีนี้ครับถูกเขียนขึ้นโดยโทมัสเจฟเฟอร์สันซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งในบุคคลที่เป็นบิดาผู้ให้กำเนิดสหรัฐอเมริกาซึ่งต่อมาครับท่านเองก็เป็นประธานาธิบดีคนที่สามของสหรัฐอเมริกากันด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นจริงครับคือคนทุกคนนั้นเท่าเทียม แล้วสงครามกลางเมืองหลังจากการเริ่มต้นของสหรัฐอเมริกาได้ แปดถึงเก้าสิบ ปีจะเกิดขึ้นมาทำไม เพราะว่าสงครามในครั้งนั้นว่าด้วยเรื่องของการล้มเลิกระบบทาส มีความหมายนะครับว่าถ้าอเมริกาในเวลานั้น ยังมีระบบทาสอยู่ระหว่างช่วงเริ่มต้นของประเทศ ก็มีความหมายนะครับว่า คำกล่าวของโทมัสเจฟเฟอร์สันในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก นั้นไม่ได้รวมทาสผิวดำไปด้วยแสดงว่าคนผิวดำแอฟริกันอเมริกัน ไม่ใช่ men ดังที่โทมัสเจฟเฟอร์สันนั้นได้ว่าเอาไว้ หลายคนอาจจะมองแบบนี้ครับว่าสังคมอเมริกันนั้นเท่าเทียมกัน หลังจากการสิ้นสุดสงครามกลางเมืองในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า แต่ถ้าเป็นแบบนั้นจริงครับ วลีก้องโลกของ Martin Luther King Jr. ที่บอกว่า I have a dream ผมมีฝันว่าทุกคนจะฟรีหรือทุกคนจะมีเสรีภาพทำไมจึงเกิดหลังจากนั้นเป็นเวลายาวนานมีความหมายว่าถ้อยแถลงคำประกาศของโทมัสเจฟเฟอร์สันซึ่งเป็นบิดาผู้ให้กำเนิดสหรัฐอเมริกาคนหนึ่ง การสิ้นสุดลงของสงครามกลางเมืองการสิ้นสุดระบบทาสมันไม่ได้บอกว่าคนอเมริกันนั้นเท่าเทียมกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราบอกว่าคนผิวดำ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของสหรัฐอเมริกานั้นเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐอเมริกาอย่างแท้จริง ประวัติศาสตร์ แปด นาทีในวันนี้ครับเราจะมาดูประวัติศาสตร์อเมริกันนะครับว่าในเรื่องของกระบวนการในการเรียกร้องสิทธิมนุษยชนและความเท่าเทียมกันที่ผ่านมาครั้งใดก็ตามเวลาเรานึกถึงประวัติศาสตร์สหรัฐอเมริกาครับเราจะมองจากเลนส์ของคนผิวขาว น้อยครั้งหรือแทบไม่มีเลยครับที่เรามองจากเลนส์ของคนผิวดำทั้งทั้งที่พวกเขาคือกลุ่มคนที่สู้กับสหรัฐอเมริกามาในทุกสงคราม สงครามกลางเมืองสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่สองสงครามเย็นปฏิบัติการทางการทหารมีคนผิวดำคนผิวสีหลั่งเลือดร่วมกันกับคนอเมริกันผิวขาวตลอดเวลาประวัติศาสตร์ แปด นาทีในวันนี้ครับเราจะมาคุยเรื่องนี้กันแหละครับว่าการเดินหน้าเพื่อให้มีความเท่าเทียมกันอย่างแท้จริงของสหรัฐอเมริกานั้นเป็นอย่างไรกันบ้างครับ วันนี้เราจะไล่เลียงกันนะครับผ่านชีวิตของนักเรียกร้องสิทธิหลายหลายคนเลยที่เราคุ้นเคยกันดี Martin Luther King Jr. มัลคอม เอ็กซ์ Rosa Parks และสำคัญมากๆครับเด็กชายผิวดำวัย สิบสี่ ปีที่มีชื่อว่า Emmett Louis Till ผู้จุดประกายปลุกคนนับล้านให้ขึ้นมาต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมในสหรัฐในทศวรรษที่ ห้าสิบ หกสิบ ก่อนที่จะนำไปสู่หมุดหมายแห่งความเท่าเทียมครั้งสำคัญนั่นคือกฎหมายสิทธิมนุษยชนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เบื้องต้นเลยขอย้อนกลับไปที่สงครามกลางเมืองสหรัฐนะครับที่มีชนวนมาจากความเห็นที่ไม่ตรงกันของรัฐฝ่ายเหนือที่ต้องการสิ้นสุดระบบทาสกับฝ่ายใต้ที่ต้องการคงระบบทาสเอาไว้ ทำให้ฝ่ายใต้ต้องการที่จะแยกตัวจากสหรัฐอเมริกาและตั้งตนเป็นประเทศใหม่ รัฐฝ่ายใต้ยึดหลักการแบบนี้ครับตอนที่รวมกันเป็นสหรัฐ พวกเขาเข้าไปด้วยความสมัครใจดังนั้นเมื่อจะออกเพราะมีแนวความคิดที่ไม่ตรงกันก็สามารถที่จะประกาศเอกราชได้ สงครามกลางเมืองในครั้งนั้นครับกินเวลายาวนานถึงสี่ปีด้วยกันระหว่างปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ นั่นก็คือจุดที่โรเบิร์ต อีลีผู้นำของกองทัพฝ่ายใต้หรือ Confederate ยอมแพ้ต่ออูลิซิส แกรนต์ซึ่งเป็นผู้นำของกองทัพยูเนียนิสต์หรือว่ากองทัพฝ่ายเหนือหลังสมรภูมิเกตติสเบิร์ก ซึ่งส่งผลให้สหรัฐอเมริกานั้นยังคงอยู่ร่วมกันทุกรัฐครบห้าสิบรัฐกันเลยและทำให้ระบบทาสในสหรัฐหรือว่า slavery สิ้นสุดลง สิ่งนี้ครับได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการโดยกฎหมายนั่นก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งที่สิบสามของสหรัฐที่เรียกกันว่า The thirteenth Amendment ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดของระบบทาสอย่างเป็นทางการกันด้วย แต่ว่าจากนั้นครับไม่ใช่ว่าคนผิวขาวในรัฐทางใต้นั้นจะพลิกกลับมากลายเป็นรัฐที่ปฏิบัติทุกคนอย่างเท่าเทียม คนผิวขาวไม่ได้โอบกอดอดีตทาสผิวดำเข้ามาในครอบครัวชาวอเมริกันอย่างกลมกลืนและกลมเกลียวในทันทีครับแต่หากพวกเขายังคงมีความรู้สึกเป็นปฏิปักษ์กับคนผิวดำมาโดยตลอด ในหลักการพวกเขายังมีความเชื่อในหลักของ white supremacy หรือคนขาวเป็นหลัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในมลรัฐ Deep South เช่น Mississippi Alabama Tennessee South Carolina ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นครับก็คือการก่อตัวขึ้นของกลุ่มคนขาวที่ต่อต้านคนดำที่เรารู้จักกันในนามของขบวนการ Ku Klux Klan ที่พัฒนาตัวเองครับจากกลุ่มที่เป็นจุดยืนทางการเมืองกลายมาเป็นกลุ่มที่มีการติดอาวุธเพิ่มเติมที่เขาเรียกกันว่า Paramilitary Group คอยคุกคามชีวิตของคนผิวดำในพื้นที่ ซึ่งกลุ่ม เค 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 หรือว่า Ku Klux Klan นี้แบ่งออกได้หลายยุคครับยุคแรกก่อตัวขึ้นที่มลรัฐเทนเนสซีที่เมืองพูลาสกี้ผู้นำในเวลานั้นก็คืออดีตทหารฝ่ายใต้เนธานเบดฟอร์ดฟอเรสต์ ในช่วงหลังสิ้นสุดสงครามกลางเมืองผู้นำรุ่นที่สองคือวิลเลียมโจเซฟซิมมอนส์ และในยุคต้นศตวรรษที่ยี่สิบต่อมาในยุคหลังสงครามโลกซึ่งถือว่าเป็นคลื่นลูกที่สามของ เค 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 ก็คืออดีตผู้ว่าการมลรัฐแอลาแบมามีชื่อว่าจอร์จวอลเลซ หลายคนถ้าเกิดว่าเคยดูหนังชื่อ Forrest Gump คงจะพอจำกันได้นะครับว่ามีจอร์จวอลเลซอยู่ในหนังเรื่องนั้นด้วย กรณีของ เค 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 หรือว่า Ku Klux Klan มีการทำร้ายข่มขืน คุกคาม รวมถึงการสังหารคนผิวดำด้วยวิธีที่เหี้ยมโหดก็คือ lynching หรือว่าการแขวนคอ สาเหตุที่เรียกการ lynching หรือว่าการแขวนคอครับเพื่อเป็นการประจานศพคนผิวดำให้คนผิวดำในพื้นที่รู้สึกหวาดกลัวก็คงไม่ต่างจากการลงโทษในการตรึงกางเขนของชาวโรมันนั่นแหละครับที่ต้องการให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกหวาดกลัวยำเกรงภัยคุกคามอย่างต่อเนื่องกันด้วย กลุ่มเหล่านี้เป็นการปฏิบัติการคุกคามคนผิวสีครับวิธีการก็คือการสวมหน้ากากสีขาวที่น่ากลัวครับภายใต้หน้ากากยามค่ำคืนชีวิตปกติของกลุ่ม เค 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 บางคนเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ เป็นผู้พิพากษาเป็นนายอำเภอเป็นตำรวจ เป็นเศรษฐี บุคคลเหล่านี้ตอนกลางวันแสดงจุดยืนทางสังคมและการเมืองไม่ได้อย่างเต็มที่ดังนั้นภายใต้หน้ากากสีขาวพวกเขาจึงระเบิดความรู้สึกอึดอัดคับข้องใจออกมาอย่างเต็มที่ ในแง่กฎหมายแล้วนะครับระบบทาสสิ้นสุดไปจากการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งที่สิบสามในต้นปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า และถูกสำทับเพิ่มเติมไปในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ จากการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งที่สิบห้าหรือว่า fifteenth Amendment ที่เปิดโอกาสให้ชายผิวดำครับมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งได้แต่ไปดูในทางปฏิบัติกันบ้างครับ รัฐแต่ละรัฐยังคงอิสระในการออกกฎหมายเป็นของตัวเองรวมถึงแนวทางปฏิบัติของคนในพื้นที่อาจจะสวนทางกันกับใจความในการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มุ่งเน้นให้คนมีความเท่าเทียมกันด้วย ในเชิงสังคมครับหลายมลรัฐมีการออกกฎหมายที่แบ่งแยกวงโคจรชีวิตของคนดำให้ออกไปจากวงจรชีวิตของคนผิวขาวนั่นคือคือแนวความคิดที่เรียกกันว่า segregation หรือการแบ่งแยกทางสังคม ซึ่งแนวความคิดในการแยกคนดำออกจากคนขาวนี้ได้รับการรองรับโดยกฎหมายของมลรัฐชุดหนึ่งที่เรียกกันว่า Jim Crow laws ที่ทยอยออกมาจากรัฐบาลทางใต้หลายๆมลรัฐตั้งแต่ปีทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ พวกเขาถือกันว่าคนเท่าเทียมกันก็จริงแต่แบ่งแยกกันได้ ศาลสูงสุดสหรัฐมีการพิพากษาว่า separate but equal กล่าวคือเท่าเทียมกัน ก็เพียงพอส่วนจะแยกกันนั้นแล้วแต่ละมลรัฐกันด้วย สำหรับกฎหมายบรรลือโลกนี้ที่มีชื่อว่า Jim Crow Law หลายคนอาจจะถามนะครับว่าแล้ว Jim Crow นี้เนี่ยเป็นชื่อของนักการเมืองคนไหนเหรอไม่ใช่นะครับ Jim Crow นี้ไม่ใช่นักการเมืองครับแต่เป็นชื่อของเพลงที่คนผิวขาวเอามาใช้ประกอบการแสดงพฤติกรรมล้อเลียนคนผิวดำคนแสดงชุดนี้มีชื่อว่าโทมัสดีไรซ์ การแสดงคือการแต่งหน้าเป็นสีดำล้อเลียนพฤติกรรมคนผิวดำแสดงกันมายาวนานตั้งแต่สมัยสงครามกลางเมืองจนกระทั่งหลังจากนั้น เพลงนี้ที่ใช้ประกอบมีชื่อว่า Jump Jim Crow ถูกรื้อฟื้นขึ้นมาและเอาชื่อว่า Jim Crow กลายเป็นชื่อของชุดกฎหมายที่มลรัฐทางภาคใต้โดยเฉพาะ Deep South นั้นออกมาเพื่อที่ต้องการแบ่งแยกคนดำออกจากคนผิวขาวกันด้วยถามว่าแบ่งแยกอย่างไรใครดูหนังจะพอเห็นนะครับ เข้าห้องน้ำต้องแยกสีผิว ดื่มน้ำจากก๊อกน้ำต้องมีการแยกกันของ colored หรือว่าคนผิวสี หรือว่า white แบ่งแยกที่นั่งของคนในรถเมล์ โรงแรมก็ต้องแยกกัน ในสถานศึกษา คนดำเรียนด้วยกันกับคนดำ คนขาวเรียนกับคนขาวคละกันไม่ได้ ที่สำคัญครับ การแบ่งแยกนี้มีกฎหมายเป็นตัวรองรับ กล่าวโดยสรุปครับจาก slavery คือระบบทาสเข้ามาสู่ segregation คือการแบ่งแยกกันด้วย ดังนั้นเรื่องของการได้มาซึ่งความเท่าเทียมในยุคดังกล่าว คือการทำอย่างไรก็ได้ ยุติ segregation หรือการแบ่งแยก โดยการล้มล้างกฎหมาย Jim Crow law ให้ได้เสียก่อน ถ้าไม่เช่นนั้น สิ่งที่อดีตประธานาธิบดีโทมัสเจฟเฟอร์สันพูดเอาไว้ ก็ไม่เป็นความจริง ถอยออกมาจากรัฐทางใต้ที่เราพูดคุยกันถึงกันบ้าง โดยเฉพาะ Deep South นะครับ มองภาพกว้างของทั้งประเทศสหรัฐอเมริกากันบ้าง พบว่าคนทางภาคเหนือเอง หรือแม้กระทั่งคนทางตะวันตกเอง เขาไม่ได้มองเหมือนกันกับคนทาง Deep South นะครับ ชีวิตของคนผิวดำกลายมาเป็นส่วนหนึ่งชีวิตคนผิวขาว โอบรับซึ่งกันและกันกลายเป็นสังคมที่มีความเท่าเทียมกลมกลืนกันมากขึ้น คนผิวดำทางภาคเหนือจึงมีโอกาสทางชีวิตที่ดีกว่าครับ ได้เรียนในมหาวิทยาลัย มีโอกาสยกระดับฐานะให้เท่ากันกับคนอเมริกันผิวขาวมากขึ้น คนอเมริกันผิวขาวเองให้การต้อนรับคนผิวดำมากขึ้น และไม่มีกฎหมายอะไรที่มากดขี่คนผิวดำกันด้วย ดังนั้นจึงมีคนผิวดำหลายส่วนเลยนะครับ ไม่น้อยเลย ที่เดินทางหนีสภาพชีวิตที่เลวร้ายจากทางภาคใต้ไปสู่ภาคเหนือ และหนึ่งในนั้นก็คือครอบครัวทิล แมมี่เอลิซาเบธคาร์ทานครับเป็นหญิงผิวดำจากเมืองเว็บรัฐมิสซิสซิปปีเดินทางขึ้นเหนือขึ้นไปดำรงชีวิตที่ชิคาโกมลรัฐอิลลินอยส์ครับและสมรสกับลุยส์ทิลซึ่งมีชื่อย่อว่า แอล ที ท่านจำคำว่า แอล ที ไว้นะครับเดี๋ยวจะมีความสำคัญซึ่งเป็นชายผิวดำนะครับและให้กำเนิดบุตรชายหนึ่งคนที่ชิคาโกมีชื่อว่าเอมเมตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ครับในอายุ สิบสี่ ปีเด็กชายเอมเมตเรียกร้องขอคุณแม่ครับบอกว่าอยากเดินทางไปเที่ยวทางภาคใต้โดยเฉพาะที่มลรัฐทางใต้ก็คือที่เทนเนสซีและก็แอลาแบมานะครับที่เขามีญาติอยู่นั่นก็คือ Mose Wright ที่มีศักดิ์เป็นลุงของแมมมี่แม่ของเขานี่แหละครับโดยส่วนตัวแล้วครับคุณแม่แมมมี่ไม่อยากให้ลูกเนี่ยเดินทางลงไปทางภาคใต้นะครับเพราะว่าวิถีชีวิตของคนภาคใต้เนี่ยแตกต่างจากภาคเหนือโดยเฉพาะในเมืองใหญ่ชิคาโกลิบลับนอกจากนี้หากว่าเขาใช้ชีวิตทางใต้อาจจะมีอันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะครับเพราะในช่วงเวลานับตั้งแต่จบสิ้นสงครามกลางเมืองนี้เนี่ยที่เมืองเทนเนสซีครับมีอัตราที่คนผิวดำถูกคนผิวขาวฆ่าตายและจับแขวนคออย่างผิดกฎหมายห้าร้อยกว่าคนในรอบหลายสิบปีและทั้งหมดถ้ารู้รวมกันทั้งหมดเลยคนผิวดำที่ถูกสังหารและถูกแขวนคอในมลรัฐภาคใต้มีถึงกว่า สามพัน ศพทีเดียวแต่ทีนี้ครับแมมมี่ทนการรบเร้าจากลูกชายไม่ไหวครับกรกฎาคมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ครับแมมมี่ก็เลยส่งลูกของเธอไปพักกับลุงของเธอที่มีชื่อว่า Mose Wright ที่เมืองมันนี่ในมลรัฐเทนเนสซี เอมเมตอยู่ที่บ้านของลุงของเขาแล้วครับแล้วก็ตามประสาเด็กตัวเขาเองกับลูกพี่ลูกน้องก็คือเคอร์ติสโจนส์กับไซมอนไรท์ก็ไปเล่นกันละครับแล้วก็เจอร้านขายของชำที่มีชื่อว่า Bryant's เจ้าของเป็นคนผิวขาวครับเอมเมตกับลูกพี่ลูกน้องเข้าไปซื้อ candy ครับก็คือลูกอมนะฮะเจ้าของร้านที่อยู่ในเวลานั้นเป็นหญิงวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นหญิงผิวขาวชื่อว่า Carolyn Bryant การจ่ายเงินเป็นวิถีคนยุคนั้นครับคือไม่สัมผัสมือกัน ต่างคนต่างอยู่ เด็กๆเหล่านี้สามคนเดินออกมานอกร้านแคโรไลน์เดินออกมาทำธุระนอกร้านเช่นเดียวกันจากนั้นแคโรไลน์บอกว่าได้ยินเสียงผิวปากเหมือนเป็นการเกี้ยวพาราสีจากเด็กผิวดำที่ชื่อว่า Emmett Louis Till แคโรไลน์รู้สึกโกรธครับแคโรไลน์เองจึงได้เดินไปที่รถส่วนตัวของตัวเองแล้วหยิบปืนออกมาเหมือนเป็นการคุกคามเด็กผิวดำสามคนกันด้วย Emmett Louis แล้วก็ลูกพี่ลูกน้องแน่นอนครับแตกกระเจิงหนีกลับไปที่บ้านของญาติก็คือคุณลุง Mose Wright กันด้วย โดยที่จากคำให้การหลังจากนั้นนะครับน้องๆบอกว่าจริงๆเป็นลักษณะนิสัยขี้เล่นของเอมเมตในการที่ชอบผิวปากเพียงแต่แคโรไลน์ไม่ได้มองว่าเป็นการเล่นของเด็กครับแคโรไลน์มองว่ามันคือการคุกคามของคนผิวดำต่อคนผิวขาว สามวันถัดมาครับสามีของแคโรไลน์ชื่อว่า Roy Bryant เดินทางกลับมาที่เมืองมันนี่เทนเนสซีทราบเรื่องจากภรรยาเรื่องการผิวปากเกี้ยวพาราสีจึงได้มีการวางแผนกับญาติตัวเองก็คือจอห์น ดับเบิลยู Milam ขอเรียกต่อจากนี้ว่า J W Milam ติดตามตัวเด็กชาย Emmett Louis เพื่อที่จะเอามาลงโทษที่คุกคามภรรยาของเขา โดยที่เขาสองคนเอาปืนไปทวงถามเอมเมตที่บ้านของลุง Mose Wright ครอบครัวของเอมเมตรู้ดีแล้วครับว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นและพยายามคุ้มครองเด็กๆในบ้านให้ดีที่สุดแต่พวกเขาคงไม่คิดนะครับว่าอคติต่อคนผิวดำของคนผิวขาวมันจะรุนแรงและเหี้ยมโหดผิดมนุษย์มนา ในที่สุดครับพวกเขาพบว่าเอมเมตหายไปจากบ้านถูกลักพาตัวตามหาเท่าไหร่ก็ไม่พบ จนในที่สุดหลังจากนั้นไม่กี่วัน เด็กผิวขาวตกปลาอยู่ที่ริมแม่น้ำทาลาฮัตชีที่พื้นที่ของดรูไม่ไกลจากเมืองมันนี่มิสซิสซิปปีและพบศพของเด็กชายผิวสีน่าจะเป็นวัยประมาณวัยรุ่น สิบสี่ถึงสิบห้า ปีลอยขึ้นมาบนผิวน้ำ ที่คอของศพ มีสายไฟรัดแน่นอยู่ปลายสายติดกับพัดลมโรงงานที่มีขนาดน้ำหนักถึงเจ็ดสิบปอนด์ก็คือประมาณสามสิบกว่ากิโล ว่าง่ายๆคือดูทรงแล้วฆาตกรต้องการอำพรางศพ จึงมีการถ่วงศพลงเข้าไปในน้ำกับพัดลมขนาดใหญ่น้ำหนักมากแต่ท้ายที่สุดศพของเด็กคนนี้ลอยขึ้นมาเหนือน้ำ สภาพศพชัดเจนครับว่าเป็นเด็กผิวดำถูกยิงหลายจุด ถูกตัดใบหู ถูกทำร้ายลูกตา ศีรษะถูกฟาดด้วยของแข็งรุนแรงหลายครั้งลำคอถูกรัดด้วยสายไฟจนแน่นและถ่วงศพด้วยพัดลมอุตสาหกรรม นายอำเภอในเวลานั้นก็คือ Sheriff George Smith พยายามเคลื่อนย้ายฝังศพให้เร็วที่สุดเพราะน่าจะรู้แล้วครับว่าเกิดอะไรขึ้น หรือไม่อีกทางหนึ่งก็คือเป็นไปได้ว่าเห็นชีวิตของคนผิวดำไม่มีคุณค่าแต่ด้วยความกระตือรือร้นของชุมชนคนผิวดำทั้งหมดทำให้ลุง Mose Wright เข้ามาขวางการฝังศพเพื่ออำพรางคดีในเวลานั้นและพิสูจน์ว่าศพนี้คือ Emmett Tt ลหลานของเขา สิ่งที่พิสูจน์อัตลักษณ์ได้ในเวลานั้นครับก็คือแหวนของ Emmett Tt ที่มีการสลักตัวอักษรว่า แอล ที Louis Till คือชื่อย่อของคุณพ่อของเขา ครอบครัวเอมเมตย้ายศพเพื่อที่จะไปทำพิธีที่บ้านเกิดของเอมเมตที่ชิคาโกมลรัฐอิลลินอยส์ทางตอนเหนือทำให้ทางด้านของ sheriff ในอำเภอจอร์จสมิธไม่สามารถที่จะขัดได้อันเป็นสิทธิตามกฎหมายแน่นอนครับการดำเนินคดีต้องเดินหน้าหลายท่านคงเดาได้แล้วครับว่าจุดจบของคดีจะเป็นยังไงแต่ไม่ว่าจะออกมาทางไหนขอกลับไปที่แม่ของ Emmett Tt ก็คือ Mamie Till กันก่อนครับ ไม่ต้องจินตนาการนะครับว่าคุณแม่แมมมี่ใจสลายขนาดไหนที่เห็นลูกตัวเองอยู่ในสภาพนั้น ดวงใจแตกสลาย พอได้เห็นภาพ Emmett Tt รู้ทันทีครับว่าลูกของตัวเองถูกทรมานก่อนเสียชีวิตหนักขนาดไหน ในพิธีศพคุณแม่แมมมี่ ตัดสินใจเปิดฝาโลง Open Casket โชว์ใบหน้าของเอมเมตให้ทุกคนได้เห็น ให้คนอเมริกันทั้งประเทศได้รู้ว่าลูกของเธอถูกคนขาวกระทำอย่างไร ในยุคนั้นครับคนผิวดำในสหรัฐมีหนังสือพิมพ์รายสัปดาห์ในชุมชนของตัวเองที่มีชื่อว่า Jet Magazine ครับมีการตีพิมพ์เรื่องราวการตายของเอมเมตรวมถึงสภาพศพโดยเฉพาะอย่างยิ่งส่วนของใบหน้าที่ทำให้งานศพของเขาทั้งทั้งที่เขาเป็นเด็กน้อยอายุ สิบสี่ ปีมีคนมาร่วมมากถึง ห้าหมื่น คน สื่อกระแสหลักในมลรัฐทางเหนือไม่ว่าจะเป็นสื่อคนขาวเองก็ดีสื่อของคนผิวดำเองเล่นข่าวนี้อย่างต่อเนื่องเป็นวาระที่ทุกคนให้ความสนใจ และหวังที่จะเห็นความเป็นธรรมต่อการตายของหนูน้อย Emmett Tt ย้อนกลับมาที่เทนเนสซีกันบ้างครับวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนก็คือประมาณหนึ่งเดือนเศษหลังการตายของเอมเมต มีกำหนดการพิจารณาคดีนะครับที่อำเภอซัมเนอร์บริเวณใกล้กันกับทาลาฮัตชีเคาน์ตี้ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุ ด้วยระบบการพิจารณาคดีของสหรัฐครับเป็นระบบ common law หรือว่ากฎหมายจารีตประเพณี ดังนั้นการพิพากษาจึงไม่ได้มีการใช้ระบบแบบบ้านเรานะครับแต่ผู้ตัดสินว่าถูกหรือผิด คือคณะลูกขุน ขอปู background นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าคนไทยใช้ระบบยุติธรรมที่มีความแตกต่างกันไปจากสหรัฐอเมริกาครับระบบ common law ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่า common มีความหมายว่า community หรือว่าชุมชนเป็นการพิพากษาโดยกลุ่มคณะลูกขุนครับซึ่งถือได้ว่าโดยหลักการแล้วเป็นตัวแทนของชุมชนหรือ community นั้นๆโดยปกติแล้วคณะลูกขุนจะมีส่วนผสมที่คล้ายคลึงกันสะท้อนสัดส่วนประชากรของชุมชนนั้นๆเช่นชุมชนนี้ถ้าหากว่ามีคนผิวสีจำนวนสัดส่วนเท่านี้คนผิวขาวเท่านี้มีเพศชายเท่านี้ก็จะต้องมีสัดส่วนขององค์คณะลูกขุน ที่สะท้อนออกซึ่งชุมชนต่างๆให้ดีที่สุด หากแต่กรณีนี้ครับลูกขุนสิบสองคนที่ถูกเรียกมา เป็นชายและผิวขาวทั้งหมด ไม่มีผิวดำและไม่มีเพศหญิง ทั้งที่ด้วยรูปคดีครับผู้เสียหายหรือเหยื่อเป็นคนผิวดำ ต้องมีคนผิวดำร่วมอยู่ในคณะลูกขุนด้วย นอกจากนี้เหมือนจงใจครับเพราะว่าไม่มีผู้หญิงร่วมในคณะลูกขุนเลยที่ถูกมองกันว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าเกิดว่าเป็นหญิงแม้กระทั่งเป็นหญิงผิวขาวก็ตามแต่ด้วยความเป็นแม่ครับอาจจะมีความเห็นอกเห็นใจแม่ของ Emmett Till ที่เสียลูกไป จึงเลือกที่จะเป็นลูกขุนที่เป็นผิวขาวและเป็นผู้ชายทั้งหมด ทั้งทั้งที่หลักฐานและหลายสิ่งบ่งชี้ชี้ไปที่จำเลยคือ Roy Bryant และ J.W. Milam อย่างชัดเจนรวมถึงมีพยานที่อยู่ในศาลเห็นชายผิวขาวหลายคนพร้อมได้ยินเสียงของเด็กผิวสีร้องโหยหวนอยู่ในโรงงานฝ้ายใกล้จุดเกิดเหตุ แรงจูงใจในการก่อเหตุก็ควรที่จะเชื่อได้ว่า Roy Bryant และ J.W. Milam สองชายผิวขาวนั้นเป็นผู้ก่อเหตุ การให้ปากคำของคุณลุง Mose Wright ว่าในเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นที่ทั้งสองคนพกอาวุธไปติดตามตัว Emmett Till ทุกอย่างชี้ไปที่จำเลยทั้งสองคนนี้ แต่ท้ายที่สุดครับคณะลูกขุนทั้งหมดใช้เวลาเพียงแค่หกสิบเจ็ดนาที ในการพิจารณาให้ไบรอัน และมิลแลมสองจำเลยผิวขาวเป็นผู้บริสุทธิ์ ปฏิกิริยาของไบรอันคือการโผล่เข้าไปจูบแคโรไลน์ภรรยาตัวเองอย่างดูดดื่ม ในขณะที่คนผิวสีกว่าสองร้อยคนที่เข้ามารับฟังการพิจารณาคดีรู้สึกถึงความอยุติธรรมที่บาดลึก เจ็บปวดแสนสาหัส หลังจากนั้นสี่เดือนครับคือเดือนมกราคมของปีหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหกครับคนอเมริกันต้องตื่นตะลึงครับเพราะว่าได้มีการอ่านคำสารภาพผิดและรายละเอียดของการฆาตกรรมจากทั้งไบรอันและ J.W. Milam จากนิตยสาร Look เบื้องหลังคือการที่ทั้งสองคนนั้นเสนอขายเรื่องนี้ให้กับแมกกาซีน Look แลกกับเงินจำนวน สี่พัน ดอลลาร์ คำถามก็คือ และสองคนนี้ไม่กลัวหรอครับที่จะถูกดำเนินคดี คำตอบก็คือในสหรัฐอเมริกาครับมีกฎหมายว่าในเรื่องการพิจารณาคดีที่เขาเรียกกันว่า Double Jeopardy มีความหมายว่าคนที่ถูกพิจารณาคดีไปแล้วหนึ่งครั้ง จะไม่สามารถที่จะรับการพิจารณาคดีซ้ำเดิมได้เป็นครั้งที่สอง ดังนั้นเมื่อพวกเขาถูกพิพากษาว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ในชั้นต้นแล้ว พวกเขาจะถูกปกป้องด้วยกฎหมาย Double Jeopardy และไม่ต้องถูกดำเนินคดีเป็นครั้งที่สองอีกแม้ว่าพวกเขาจะให้การสารภาพรวมถึงเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับการทำทรมานและการฆาตกรรม Emmett Till แล้ว ถึงแม้ว่ากฎหมายทางใต้เองครับจะไม่สามารถที่จะเอาผิดฆาตกรผู้เหี้ยมโหดสองคนนี้รวมถึงผู้สมรู้ร่วมคิดได้แต่การตายของ Emmett Till คือการสร้างแรงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงครับให้กับสังคมอเมริกันในกรอบเวลาสิบปีนับจากนั้นนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาลกันด้วย สามเดือนหลังจากการพิพากษาคดีนั้นครับเกิดเหตุการณ์ที่เป็นแรงกระเพื่อมอย่างรุนแรงต่อกระบวนการเรียกร้องสิทธิมนุษยชนของคนผิวดำอีกครั้ง นั่นคือในเดือนธันวาคมของปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ครับที่เมืองมองโกเมอรีครั้งนี้มาที่รัฐแอลาแบมาซึ่งเป็นอีกรัฐหนึ่งที่เป็นรัฐ Deep South มีการแบ่งแยกทางสังคมอย่างเข้มข้นรวมถึงในรถเมล์กันด้วยครับ หลักปฏิบัติการของ segregation หรือการแบ่งแยกผิวสีในรถเมล์ก็ชัดเจนแล้วครับแบ่งแยกที่นั่งของคนผิวขาวออกจากการแบ่งที่นั่งของคนผิวดำถ้าหากว่าที่นั่งของคนผิวขาวเต็มคนผิวดำทั้งหมดจะต้องลุกขึ้นเพื่อให้คนผิวขาวอีกหนึ่งคนนั้นไปนั่งในพื้นที่ที่ว่างอยู่กันด้วย ทั้งทั้งที่โดยปกติแล้วครับคนที่ใช้บริการรถเมล์ที่แอลาแบมาสามในสี่นั้นจะเป็นคนผิวดำครับหนึ่งธันวาคมของปีนั้นเองเกิดเหตุการณ์ครับที่นั่งคนผิวขาวเต็ม ทางด้านของคนขับรถเมล์จึงบอกให้คนผิวดำสี่คนที่นั่งอยู่บริเวณนั้นลุกขึ้นเพื่อที่จะให้ชายผิวขาวได้นั่งลง คนผิวดำสามคนลุกขึ้นปฏิบัติตามกฎหมายแต่มีสุภาพสตรีผิวดำหนึ่งคนที่เลือกที่จะไม่ลุกขึ้น เธอคิดแบบนี้ครับ ในเมื่อทุกคนจ่ายเงินค่ารถเมล์ด้วยอัตราค่าโดยสารเท่ากัน ทำไมเธอ ต้องลุกให้คนผิวขาวนั่ง ที่สุดเธอถูกจับกุมในข้อหาการละเมิดกฎหมายและการจับกุมเธอผู้นี้เป็นชนวนให้กลุ่มชุมชนคนผิวดำที่มองโกเมอรี แอลาแบมามีการนัดชุมนุมรวมกัน โดยมีแกนนำก็คือ N A A C P National Association for the Advancement of Colored People เป็นองค์กรรวมตัวกันของคนผิวดำเพื่อที่จะเรียกร้องสิทธิและความเท่าเทียมให้มากขึ้น แกนนำการประชุมครั้งนั้นมีชื่อว่าเอ็ดการ์ นิกสัน และมีมตินะครับว่าคนผิวดำจะทำการประท้วง ด้วยการที่จะไม่ขึ้นไปนั่งรถเมล์ที่เมืองมองโกเมอรี ตราบเท่าที่กฎหมายนั้นจะมีความเป็นธรรมมากขึ้น สามวันถัดจากนั้นครับคือวันอาทิตย์ที่สี่ธันวาคม คนผิวดำเริ่มต้นการประท้วงในครั้งนี้ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันครับ คนผิวดำไม่นั่งรถเมล์เพราะรู้ว่าถ้าพวกเขาไม่นั่งรถเมล์เลยแล้วบริษัทขนส่ง จะเอาเงินที่ไหนไปหล่อเลี้ยงธุรกิจของตัวเอง คนผิวดำกัดฟันเดินทางด้วยความยากลำบากบางคนต้องมีการแบ่งรถให้นั่งกันและกัน บางคนที่เป็นคนผิวดำที่ขับแท็กซี่ ยอมชาร์จเงินจากผู้โดยสารแค่สิบเซนต์เท่ากับอัตราค่ารถเมล์ บางคนซ้ำร้ายต้องเดินมาจากบ้านที่มีความไกลถึงสิบไมล์เพื่อไปทำงานกันด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ การกระทำในครั้งนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนให้กระบวนการเรียกร้องความเท่าเทียมของคนผิวดำ และในที่สุด สามร้อยแปดสิบเอ็ด วันแห่งการประท้วง ที่สุดแล้ว ศาลสูงของสหรัฐ ได้มีการยกเลิกกฎหมายจิมโครในพื้นที่มลรัฐแอลาแบมาว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญของสหรัฐอเมริกา ถือเป็นการล้ม Jim Crow laws การแบ่งแยกคนผิวดำจากคนผิวขาวในมลรัฐแอลาแบมากันด้วย หลังจากนั้นครับ สตรีที่เริ่มต้นการประท้วงในรถบัส เธอมีชื่อว่าโรซาปาร์ค เธอได้มีการพูดคุยกับสื่อมวลชนหลังจากเหตุการณ์นั้นหลายสิบปีว่าอะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้เธอนั้น นั่งอยู่บนรถเมล์และเลือกที่จะไม่ลุกให้คนผิวขาวนั่ง แต่เลือกที่จะใช้อารยะขัดขืน เธอบอกแบบนี้ครับ ในวินาทีดังกล่าว เธอได้เห็นภาพของ Emmett Louis Till และภาพนั้นทำให้เธอต้องบอกตัวเองว่า จงนั่งนิ่งอยู่ที่จุดนั้น และนี่ก็คืออีกหนึ่งจุดครับของการเริ่มต้นขึ้นของกระบวนการเสริมสร้างสิทธิมนุษยชนและความเท่าเทียมของคนอเมริกันผิวสีในทศวรรษ ห้าสิบ หกสิบ และ เจ็ดสิบ ครับ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.